เวลาหมดไฟ burnout ก็คือ ก้อยก็จะมองว่าคนเราทำงานแล้วก็ไม่หยุดไม่มีวันหยุดให้กับตัวเอง ก้อยมีความเชื่อว่าจิตใจที่แข็งแรงต้องอยู่ใน ร่างกายที่แข็งแรง ถ้าเราสุขภาพไม่ดีเราป่วย หรือความสัมพันธ์กับครอบครัวที่มันแย่นะคะ เราก็จะไม่มีกระจิตกระใจจะไปทำงานใช่ไหมคะ ให้ทุกคนลองคิดเนาะ อย่างเช่น วันเนี้ยเราเป็นไข้ปวดศีรษะ ติดโควิด แล้วก็จะโฟกัสละปวดศีรษะจังเลย จิตใจเรามันก็จะไม่มีกระจิตกระใจที่จะไปทำงาน หรือว่าทำอะไรอื่นๆ ดังนั้นถ้าเราโฟกัสเรื่องสุขภาพ เราก็จะมีสุขภาพจิตที่ดี แล้วก็ร่างกายเราก็จะแข็งแรงไปด้วยค่ะ เป้าหมาย ของก้อยคือก้อยอยากมีชีวิตที่สมดุล พอก้อยอยากมีชีวิตที่สมดุล ก้อยก็เลยตั้งคำถามกับตัวก้อยเองว่าสมดุลคืออะไร สมดุลสำหรับก้อยก็คือมีงานที่ดี มีรายได้ มีรายได้ดี แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็มีสุขภาพที่ดีนะคะ ก็ถ้าเรามีเป้าหมายสี่อย่างนี้ มันก็คือสี่เสาหลักของก้อย ถ้าสี่อย่างเนี้ยสมดุล นี่ก็คือเป้าหมายที่ชีวิตก้อยสำเร็จแล้ว เราทำยังไงล่ะ สมดุล อ๋อ ก็ต้องให้คะแนนกับตัวเอง เรื่องงานตอนนี้เราให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ งานของเราดีไหม ทำแล้วเรามีความสุขหรือเปล่า แฮปปี้ไหม ตอบโจทย์เราหรือเปล่า ใช้เวลาในการทำงานแต่ละวันเหมาะสม แล้วหรือยัง แล้วมันก็สอดคล้องไปกับข้อที่สอง งานดี แล้วผลลัพธ์ดีไหมล่ะ รายได้ตอบโจทย์กับงานที่เราทำ รายได้ดีไหม หลายคนบอกว่างานดีมากเลย แต่เงินไม่พอใช้ เงินไม่พอเก็บ สำหรับก้อยแบบนี้คือไม่ดีเนาะ งานดีแล้วก็ต้องมีเงินพอใช้ มีเก็บ ให้เราแบบอุ่นใจ วางแผนเกษียณอายุ แล้วก็ให้คะแนนตัวเองลงไปนะคะ เต็มสิบ เราจะให้เท่าไหร่ ข้อที่สาม สำหรับเรื่องความสัมพันธ์ หลายคนพอพูดถึงความสัมพันธ์ก็จะมุ่งเน้นไปที่แฟนคู่ชีวิตเลย แต่สำหรับก้อยความสัมพันธ์มันมากกว่านั้น ความสัมพันธ์กับ ครอบครัว พ่อแม่พี่น้อง หรือลูกน้องเจ้านาย เพื่อนฝูงเป็นยังไง เราก็ลองให้คะแนนลงไปว่า เอ้ย เราทำงานเก็บเงินนะ เรามีเวลาให้ครอบครัวของเราบ้างหรือเปล่า มีโอกาส ได้จุนเจือช่วยเหลือครอบครัวหรือเปล่าแบบนี้ค่ะ ส่วนข้อที่สี่ ข้อสุดท้ายละคือเรื่องสุขภาพ หลายๆท่านพอเรียนจบมา ก็เชื่อว่าสุขภาพส่วนใหญ่เราจะโฟกัสน้อยมาก เพราะว่าตอนที่เราอายุน้อยๆ เราได้ใช้ร่างกายแบบเต็มที่ มันก็ไม่ค่อยป่วย แต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งนะคะ ที่เราลืมไปเวลาเราป่วยอ่ะ ก็จะไม่มีการเตือนมาก่อนว่าจะป่วยนะ หลายคนก็ป่วยหนักเลยอะไรแบบเนี้ย เราก็ลองให้คะแนนตัวเองไปว่าเราเฟสไหมสุขภาพดีไหม เรา มีแรงทำงานไหม เรามีการตรวจสุขภาพ ประจำปีบ้างไหม เราเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์หรือเปล่า นอนพักผ่อนเพียงพอหรือเปล่า เราก็ให้คะแนนตัวเองลงไป ข้อไหนน้อยเราก็ทำเพิ่ม ข้อไหนเยอะอยู่แล้วเราก็รักษาทำดีต่อไป อันนี้คือเป้าหมายชีวิตของก้อยว่าต้องทำให้สี่อย่างนี้สมดุล แล้วชีวิตก็จะสำเร็จมีความสุขในทุกๆวันง่ายเลยแบบไม่ต้องหลงทางว่าเป้าหมายของเราอะไรนอมันดูใหญ่มันดูห่างไกลเหลือเกิน แค่เราทำสี่เสาหลักสี่อย่างนี้ให้สมดุล เราก็จะรู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็สำเร็จได้ในทุกๆวันเลยนะคะ แล้ว ถ้าเราย้อนกลับไปอันเดิม ถ้าเราทำทุกวันให้สมดุล เราก็จะไม่รู้สึกหมดไฟหรือ burnout พอคะแนนตรงไหนเราขาดเราก็ไปเติม คำว่า burnout หรือหมดไฟก็คือคนเราจะแบบทำงานไม่มีวันหยุดให้กับตัวเองเลยนะคะ ก็ หลังจากที่ก้อยทำงานหนักมาก้อยรู้ว่าเวลาพักมันสำคัญมาก ก้อยก็จะตั้งเป้าหมายเลยว่าเวลาในการทำงานแต่ละวัน ก็คือทุกๆท่านนะก็ไม่สามารถทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือ สิบแปด ชั่วโมงเลยเนาะ ก็ก็จะตั้งไว้เวลาทำงานก็ประมาณ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงอาจจะโอเค แปด ชั่วโมงทำงานอีก สี่ ชั่วโมงเราก็วางแผนงานทำในวันถัดไปเนาะ ก็ตั้งเวลาในการเลิกงาน ถ้าเราเลิกงานสักบ่ายสี่ครึ่งสัก บ่ายสี่เราก็ต้องต้องเริ่ม วางแผนที่จะหยุดงานของวันนั้นแล้วอะไรเงี้ยเคลียร์งานไว้ แล้วก็เราก็ต้องกำหนดเลยว่าวันไหนที่เราจะไม่ทำงานที่เป็นงานจริงๆของเราเพื่อแบ่งไปพักผ่อน หรืออาจจะมีหยิบมาทำบ้าง แต่ก็คือไม่เครียดเกินไปไม่ไม่เหมือนทำงานจริงจัง ก็คือก็จะกำหนดอย่างน้อยๆก็วันอาทิตย์คือเป็นวันหยุดแล้ว ก็จะตื่นมาทำงานบ้านออกกำลังกายหรือว่าไปเที่ยวไปช้อปปิ้งอะไรก็ได้ คือวันนั้นจะไม่กังวลเกี่ยวกับงานเลย คือก็จะต้องหาเวลาที่จะพักร้อนด้วยนะคะ ให้กับตัวเองอาจจะเช่นสามวันสี่วันในสามเดือนสี่เดือนก็ได้นะคะ คือไม่จำเป็นต้องเที่ยวทุกเดือนนะคะ อันนี้ก็ไม่ใช่ เราก็ต้องวางแผนเพื่อให้เราได้พักร่างกาย พักจิตใจไปฟื้นฟูสภาพร่างกาย คนทุกคนเป็นเหมือนกันนะคะ ไม่สามารถทำงานได้ต่อเนื่อง เพราะว่าสมองมันก็เป็นคล้ายๆหน่วยความจำของคอมพิวเตอร์ ถ้าเกิดเราทำแล้วเราไม่เคยพัก ไม่เคย shutdown เครื่องเลย เครื่องก็จะร้อน ร้อนเสร็จก็ช็อตพังไฟไหม้นะทั้งหมด ทั้งสิ้นก็คืออยู่ที่ตัวเราว่าเราจะจัดการเวลาได้หรือเปล่านะคะ ถ้าเราสามารถจัดการเวลาได้ยังไง เราก็ได้หยุดได้พัก ก็จะทำให้เรากลับมาเริ่มงานทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ทำไมเราถึงไม่ขัดเกลาตัวเราเอง ก่อนที่เราจะไปขัดเกลาคนอื่นนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่เบิร์นเอาท์กัน จะได้มีไฟในการทำงาน ปลุกไฟของคุณแล้วเริ่มวางแผน สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ